สบายดีมาพบกับสองเฮือง เอส ทู เอ็ม มื้อนี้ข้อยจะมาถอนเงินหรือว่าถอนเหรียญ TRX อยู่ในเว็บ TRX Mining เนาะทุกคนเนาะเป็นเว็บขุดเหรียญ TRX ที่เราได้ลงทุนในมื้อก่อนเนาะและมื้อนี้ข้อยจะมาอ่าลุ้นเนาะการถอนของเราเนาะเพราะว่าข้อยก็ได้เก็บรายได้มาแล้วประมาณห้ามื้อเนาะทุกคนเนาะมื้อละ สองจุดเจ็ด TRX เนาะซึ่งเว็บตัวนี้เนาะข้อยก็ได้ลงทุนไปเพียงแต่ สามสิบ เนาะลงไป สามสิบ TRX เนาะลงไปได้ห้ามื้อแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ยังบ่ทันได้ถอนเทื่อเนาะเพราะว่ามื้อนี้ข้อยจะมาถอนให้ทุกคนเบิ่งเนาะและมาลุ้นนำกันเนาะว่ามันสิถอนเข้ากระเป๋าเฮาหรือบ่เนาะสำหรับเว็บตัวนี้เนาะลงทุนขั้นต่ำประมาณอ่าอยู่ที่ สิบ TRX เนาะก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า TRX เนาะหรือว่าคนใดต้องการที่จะลง หนึ่ง TRX ก็ได้เนาะต่างแต่ว่ามันจะได้เปอร์เซ็นต์น้อยเนาะก็คือเฮาลง หนึ่ง หาเก้าเนาะเฮาจะได้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สองจุดเก้า หา สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยสุดเนาะทุกคนเนาะถือว่าน้อยสุดเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเว็บมันสิไปก่อนจนจนสิได้ถอนหรือบ่เนาะแต่ว่าหลักๆก็คือต้องลงทุนขั้นต่ำคือ สิบ TRX เนาะถอนขั้นต่ำ ห้า TRX เนาะดังที่เฮาถูกกันแล้วเนาะทุกคนเนาะการลงทุนในคริปโตเนาะหรือว่าการลงทุนแบบนี้มันมีความเสี่ยงเนาะและข้อยก็บ่ได้มาชักชวนให้ทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดเนาะเฮาต้องรับความเสี่ยงให้ได้เนาะเฮาจึงลงทุนเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะมื้อนี้ข้อยจะมาเริ่มการถอนให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะเฮาจะเข้ามาที่การถอนเงินของเฮาเนาะยอดเงินตอนนี้เนาะที่ข้อยสามารถถอนได้ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า TRX เนาะที่ข้อยสามารถถอนได้ตอนนี้เนาะเฮาจะมาเลือกบัญชีการถอนเลยเนาะและมาเพิ่มกระเป๋าเงินเนาะเพราะว่าตอนนี้ข้อยบ่ทันได้เพิ่มกระเป๋าเงินเทื่อเนาะเฮาจะมาเพิ่มเลยเนาะเฮาจะมาเอาที่อยู่ TRX อยู่ในกระเป๋าของเฮาเนาะอยู่ในกระเป๋าที่รองรับเหรียญของเฮาเนาะตัวนี้ข้อยจะเอาเป็น Trust Wallet เนาะทุกคนเนาะข้อยจะเอาที่อยู่กระเป๋าเป็น Trust Wallet เนาะทุกคนเนาะ Copy มาเลยเนาะและมาวางใส่เนาะวางใส่หม้องนี้เนาะหลังจากนั้นเนาะเราจะมาตั้งรหัสผ่านการถอนเงินของเราเนาะรหัสผ่านตัวนี้เป็นรหัสผ่านที่เราสามารถหรือว่าเป็นรหัสผ่านที่เราจะใส่ทุกครั้งเนาะที่เราจะถอนเงินเนาะเราจะมาตั้งกันเลยเนาะทุกคนเนาะสิ่งสำคัญที่สุดเนาะเวลาเราตั้งเนาะเราต้องจื่อให้ดีเนาะทุกคนเนาะคือตัวนี้เนาะข้อยก็ได้ผูกกระเป๋ามาที่เว็บของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็มีแต่การถอนอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะเราจะมาเลือกบัญชีการถอนเนาะเลือกที่กระเป๋าดิจิตอลของเราเนาะเฮามาใส่จำนวนเงินที่เราจะถอนตอนนี้เลยเนาะคือ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญเนาะหรือว่าเป็น TRX เนาะและตัวนี้เนาะเป็นรหัสผ่านที่เราใส่เมื่อกี้เองเนาะที่เวลาเราผูกกระเป๋าของเรามาใส่เนาะเราจะใส่เลยตอนนี้ข้อยก็ได้กดถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าการถอนครั้งนี้เนาะบ่มีค่าธรรมเนียมเลยเนาะสำหรับเว็บ Tron หรือว่า TRX Mining เนาะอ่าเหรียญ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า TRX ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขบวนการกวดสอบเนาะเราจะมาลุ้นนำกันเนาะว่าเหรียญตัวนี้เนาะหรือว่าเงินของเรามันจะเข้ามาที่กระเป๋าของเราหรือบ่เนาะเราจะมาลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะมากวดเบิ่ง Trust Wallet เราเลยเนาะ เฮามากด Trust Wallet เลยเนาะ มาลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเงินยี่สิบห้า TRX ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า TRX เข้ามาที่กระเป๋าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าการถอนแม่นว่องไวทันใจเนาะบ่มีปัญหาหยังเลยเนาะเนาะทุกคนเนาะถือว่าการถอนครั้งแรกก็ไวเนาะไวกว่าเว็บอื่นๆเนาะที่เฮาได้แนะนำมาเนาะสำหรับเว็บ Tron หรือว่า TRX Mining เนาะโอเคเนาะเพื่อนๆคนใดถ้าว่าบ่เข้าใจหม้องใดสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เนาะก่อนจากกันไปขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หรือว่าหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะทุกคนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะที่จะลงในช่องของเฮาเนาะขอขอบใจ